ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนล้อมคอกโรคข้าวด้วย AI ที่แรกของไทยไง <laughs> I will tell you
ที่นี่ที่ไหน
ม.
ม.
เกษตรศาสตร์กำแพงแสนนคร
เกษตรศาสตร์กำแพงแสนนครปฐม
ปฐม
จะหลับตาลงไปได้อย่างไร หัวใจมันเจ็บ ไอ้หนุ่มกรุงเทพจะมา
มาทำอะไรกันคะ
สร้างนวัตกรรมเพื่อเกษตรกร
สร้างนวัตกรรมเพื่อเกษตรกร
<laughs> ภาควิชาโรคพืชคณะเกษตรกำแพงแสนร่วมกับศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ NECTEC คิดนวัตกรรมล้อมคอกโรคข้าวโดยใช้ AI ใส่เข้าไปในมือถือที่เรียกว่าไลน์บอทแล้วป้อนภาพโรคข้าวที่มีอยู่ทั่วไทยเข้าไปให้ AI รับรู้โรคละไม่ต่ำกว่า 2,000 ภาพ แม่นบอ
แม่นค่ะ
เมื่อเกษตรกรเข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์แอปพลิเคชันนี้เจอโรคข้าวถ่ายรูปส่งเข้าไลน์ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ในไลน์นี้จะตอบกลับมาทันทีว่าข้าวเป็นโรคอะไรใช้เวลาไม่เกิน 3-5 วินาที
อันนี้เป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่เราใช้ robot หรือปัญญาประดิษฐ์ในการวินิจฉัยโรคข้าวนะคะ ซึ่งจะช่วยให้เกษตรกรสามารถป้องกันกำจัดโรคได้อย่างทันท่วงที
เกษตรกรสามารถจัดการโรคได้อย่างถูกต้องโดยไม่ต้องรอให้โรคลุกลาม
3 วินาทีไม่เกินนั้น robot จะตอบ
แต่ถ้า AI บางวันเพี้ยนก็จะมีนักวิชาการในกลุ่มไลน์ช่วยตอบแทนให้
อันนี้เป็นครั้งแรกในประเทศไทยและครั้งแรกในเอเชียที่เราทำสำเร็จสำหรับโรคข้าว อันนี้ฟรีทุกคนที่มีไลน์ใช้ได้หมด
ถ้าโรคมันไว
เราต้องไวกว่าโรคนี่
เราต้องไวกว่าโรค
ปัจจุบันไลน์บอทโรคข้าวสามารถวินิจฉัยโรคข้าวได้ 5 โรคและเป้าหมายตั้งไว้ถึง 18 โรค
การเกษตรคือการเชิดชูชีวิตสู่ความกินดีอยู่ดี เราเป็นผู้สร้างสรรค์เกษตรชุมชนสู่เศรษฐกิจฐานราก
โปะเชะโดนใจโปะเชะโปะเชะโดนใจโดนใจนี่เป็นนวัตกรรมที่นำมาใช้ในด้านดีช่วยน้องพี่ชาวนาไทยครับ
แจ่มไหมคะ
แลม
แลม <laughs> โอ้คนมีหัวไม่เคยกลัวอะไรใช้ความคิดเปลี่ยนแปลงฉับไวหัวจิตหัวใจกล้าหาญอดทน พร้อมรับปรับใหม่เข้าใจภาวะสับสนไม่มียากและไม่มีจนเข้มแข็งมากล้นสำเร็จเสร็จการ happy ทั่วไทยสุขใจทั่วโลกดีใจด้วยที่ภาควิชาโรคพืชคณะเกษตรกำแพงแสนไม่ลืมเรื่องร้อนของชาวนานครปฐมนะ <laughs> จะบอกให้พร้อมรับปรับใหม่ เข้าใจภาวะสับสนไม่มียากและไม่มีจนเข้มแข็งมาก